พี่น้อง คักไหมจ๊ะ อืม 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 คักเนาะ อืม ดอกใหญ่คักเนาะ อืม ไปนู่นจ้ะ ไปนู่น คุณปู่เก็บมานู่น คักมาแล้วจ้ะเนาะ เก็บจะเก็บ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 คำมือตาแหละ เด้อจ้ะสวัสดีจ้ะพี่น้องเอ้ย มาพบกับย่าดาวมาเก็บเห็ด มันปูกับย่าดาวเด้อจ้ะสวัสดีตอนค่ำๆพากัน มาจากทางอื่นกันเลยแวะมาดูเห็ดจ้ะ พาไปเที่ยวเอ้ย มา แตก ตัวยังน้อยๆอยู่เลย นี่คือเห็ดมันปูด้วยจ้ะ นี่คือเห็ดมันปู จ้ะพี่น้องไปนี่จ้ะนี่ไปตะพา นี่ก็ไปนี่ โอ้ยไปนั่น นี่คันตะเล่นละมามา ก็ไม่พูดเก่ง จ้ะ พอดี โมยันปะพลุกเกฟฟ้าดีฟุต นี่นะ บอกคุณปู่ช่วยเก็บโอ้ย แพะแกเหยียบแตกมัดพี่น้อง ขัดเอาจ้ะ เดินขึ้นมาทางหลายพวกได้ไปเหลือตาเขานิดหน่อย ว่าแต่คนดูไปดูมาเป็น แพะเป็นแกะปั๊มอยู่ไกลสวนเขาไปบ้านเขา แพะแกะกินเห็ดมันปู ไม่ใช่ยาดาวทำแตกเด้อป่ะ แกะแพะแกะชาวบ้านเขา เจ้าของถิ่น นี่ก่อน ตีลืมเอาตีสักกัน เหลือตาโอ้ยหลังกลับมาเห็น โอ้ยมือก็เปียกนะจ๊ะเนาะ ตาก็ฟังมันมืดตาละ นี่ก็ทุ่มนึงเลยเธอจ้ะ ทุ่มนึงเพิ่งเข้าป่าเนี่ย ตอนนี้ก็คุณปู่ก็เจ็บทั้งนั้นอยากเก็บทั้งจะช่วยกันเก็บคำมือตา นี่จ้ะคุณปู่บอกให้ถ่ายทางนี้ อือฮะเอาพูดกันเลย อะไรยันปะพูดกัน จ้ะพี่น้อง ปู่ปลดปะไว้ มือเปียก เก็บก็ลำบาก เนาะ ใส่ตะกร้าพิษอีก มือเปียกจากเฮ็ดฝนตก คุณปู่เก็บทั้ง ไปนกเอกแกะแกะกิน จ้ะพี่น้องลองเล็ดไปเลย จ้ะ ไปนู้นไปนู่น เห็นหมด นี่พี่น้อง ตั้งแต่นี่ไปนู่น จ้ะ หุ่นไปนู่นจ้ะ ไปนู่นไปบ้า คอม ไปนู่นจ้ะหุ่นไปนู่น เห็นไหมพี่น้อง คอม รอยปูมานี่ยืนตื่นเลย เดี๋ยวให้มาเออมานี่ คอม โอ้ยมานี่ คอมเฮ็ด เปียกด้วยจ้ะ ตั้งแต่ก็ไว้ให้แพะให้แกะกิน ไม่ต้องเก็บเอาดอกจ้ะเพราะว่าแพะก็ตั้งแต่หมด อยู่แล้ว เฮ้ย มันมันก็แตกด้วยจ้ะแตกก็เอาไม่ได้ก็ไปแพะแค่กิน เพราะว่าเขาเหยียบก่อน เรามาแย่งเขา มันก็เหยียบแตก ไม่ได้ ดอกไม้เนี่ย เก็บไปแล้วจ้ะ ว่ามันหมดก็เลยไม่ถ่ายมานิดเดียว วัดแวกออกก็เห็นเรื่อยๆก็เลยถ่ายสักกัน มาเด้อพี่น้องมาเก็บแล้วกันจ้ะ นี่แหละเห็ดมันปูนอร์เวย์เอายากไหม นอร์เวย์ทางเหนือ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ไม่ได้เอาง่ายยังก็ พี่น้อง เต็มเดินเลยจ้ะ นี่น้องยากระตังอันนี้เลย นี่ ไปนู่นจ้ะหุ่น ต้องเลียไปนู่นขึ้นไปนู่นจ้ะ เดี๋ยวนะอีกลินพาดอีกท่าน น่ะอือหือ จ้ะพี่น้อง เก็บไปจ้ะ ข้างมือตากันไหม ค่อยๆเก็บเอา มันปูก็ยิงต้นขางามดี อันแตกก็ไม่ต้องห่วงด้วยจ้ะเดี๋ยวแพะเดี๋ยวแกะมากินได้ยินเสียงแพะถึงแกะลงไหม มันแตกก็เก็บไว้จงไว้ น้อยไปก็เอาเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยแต่พี่น้องเอ้ย ยาเอ อะไรนะ สารเรียกบลูภาษาอังกฤษภาษาไทยก็เรียกอะไร บิ้งในบาเนี่ย มันต่ำ เป็นดิน ไม่มีดินอะไรเลยมีแต่ยา ยาเราเอาไป ทำเอาก็บ้านทิ้งได้จ้ะ เพราะมือฝนมันตกใส่เราก็มือเปียก แล้วใส่ยาได้ทุกมืออีก เดี๋ยวติ มาใส่ I o första gången se grupper.
Mm.
När var det går med mig ikke god. Fordi vi to personer. Mørk tid også. พอคุณปู่มาเดี๋ยวนี้กันโอ้นี่เราเก่งของเหยียบแตกแต่นั้นมันมือตาที่เก็บได้นี่ก็อาศัยรูที่จ้ะไม่ต้องไปเดินหาไก่ แต่นะ มันสกาจะเหยียบเถอะตาทับนี่แต่ของกินนั่งทับ นี่คุณปู่เวียกออก โอ้โหดีทำไป แต่เก่งกว่าอย่าง อันนั้นแมนว่าเฮ็ดเลย
Mm.
อืม ดีทำไป แล้วก็เหยียบไหนก็แกะกินไม่ได้ก็เขี่ยเอา แพะแกะ มันยังไม่ใหญ่จ้ะ แต่ขาแข็งแข็งดี เก่งกว่าก็กินไม่ได้หรอกจ้ะมันอยู่ใต้ยา ใต้เอ็มไม่ ดอกน้อยกระจอยก็ใหญ่เป่ง ให้พวกสัตว์กิน แล้วก็คัดเอาดอกได้ ปู่จะเก็บสะอาดกว่าย่าแล้วจะแค่ถอดถุงมือ แล้วก็จะไป ไม่ได้ว่า พูดกันหน่อย เก่งกว่าไม่เหยียบ แพะแกะจะเก่งกว่าด้วย แพะแกะไม่เหยียบ เขี่ยกินด้วยไม่ได้ โอ้ยกบขับจริงๆเนาะ ว่าระวังแล้วโอ้ยนี่ไปแพะแกะกินเถอะ นั่นกบ เอาไม่ได้จ้ะ คุณปู่เก็บไปได้แล้วอยากเก็บไปแม่ถ่ายรีบมาลงเขา เลยแม่ถ่าย ตอนปีนลงเขา มันไว เห็นไวจ้ะ ย่าดาวดู เจ๊ ก็เก็บไม่เป็นมันแตกมันบานเห็ดบาน แพะและแกะมันมาดุดอ่ะ เป็นยินทะลุเฝ้าเลย เห็ดมันบาน บานเก็บจากจ้ะ นี่หน่อยกับผู้ มันตอนอยู่กันนี่มันเป็นแต่ใหญ่ ไตหมด มอดแมดเมือดอะไร อย่ามอด อันนี้อ่อนขานิ่มๆได้ก็ไม่เอา ไว้ เป็นเชื่อ แล้วกูเก็บไปแต่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ เก็บเพชรตอนฝนตกมันเก็บยากใจ มันจะยาใส่ถุงมือเข้าไปอีก พี่น้อง คักไหมจ๊ะ อืม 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 คักเนาะ อืม ทุกคนย่องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ กลางที่ลงกลับบ้านลงมาเห็น ดอกใหญ่คักเนาะ คักคัก เอ้าแม่นิด แม่นิดแม่นิด อู้พี่น้องนี่ตึงจ้ะ ไปนู่นไปนู่นจ้ะ คักไหม อีเกวิ่งละกี่บิตฟ้าคันวิ่งละกี่จับทำไม่เป็นไร
Jeg skal, skal ta ut gammel.
อ๋อ
Ikke gjøre det.
โอเคโอเค เก็บบอกคุณปู่ไม่ต้องเลือกยาเลยไปไม่ออก ไม่ใช่ฉันเก็บเพชรเก่าออก
Gammel.
อือ คักเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะถ่ายรูปจ้ะ ไปนู่นจ้ะ ไปนู่น คุณปู่เก็บมาหน่อย คักมาแล้วจ้ะเนาะ เก็บจะเก็บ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 คำมือตาแหละ เป็นใบไม้ไม่ต้องกลัวจ้ะ ออกง่าย ก็จะเป็นดินก็พอ เห็ดตัวนี้ราคาแพงด้วยจ้ะ ขายปีกโลร้อยห้าสิบถึงร้อยเจ็ดสิบ ขายส่งร้อยหนึ่งถึงร้อยยี่สิบ แต่ถ้าขายนั่นก็ หมู่กันเองกันเลยแต่อารมณ์ พี่น้อง คักไหมจ้ะ คักเนาะ ขาลงกลับบ้านจ้ะ Vet du kan ikke plukke fin, bare plukke ikke.
Ja,
Ok, kan plukke ett, ok. Takk, takk. อืม มันไม่ใช่แค่นี้ด้วยจ้ะหนึ่งเข้าไปในนู่น คุณปู่เอาเห็ดปวกเห็ดโคนทิ้งเลย บอกอย่าไม่เก็บตั้งแต่ทางเข้ามาไม่เชื่อ แกก็เก็บ เก็บมาสามดอกมั้งตา แตก ไม่จบไปไปเถอะ เอายิง แต่ดอกใหญ่นี่ กระดุกระทุยาขึ้นหรืออะไรนะ พี่น้อง ตะกาเต็มเลยเด้อจ้ะ อายาเต็มเลย ปูเก็บมาจ้ะ คุณปู่ยังเก็บไม่หมดเลยนะ แต่ อืมแต่ขนาดเห็น แตก อยู่ใต้ยานี่มันแข็ง อย่างแข็งเลยต้นใหญ่เนี่ยนี่นะจ๊ะ เล่มซ้ำคุณปู่ก่อน โอ้ยอย่างแข็ง เสียดายดอกใหญ่ แตกคือเขา คุณปู่นั่งคอมจ้ะ ยาตุ้งตุง เปิดออกก็ใช่เลย พี่น้อง ตอนนี้เราก็กลับบ้านแล้วได้เก็บเห็ดแอนที่มาอีกผู้เก็บศพปทบถุยกันตัน
Ja.
จะประมาณชั่วโมงหนึ่งของยาเอาไปได้ปะ นี่จ้ะ เก็บเห็ดสองคนทั้งเต่า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้ะ แมงมากับพามาซื้อหมวกจากฟินแลนด์มาพอดี โอเคจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย